ไม่แหลมลูก
แหลม น้องมีทำไมแหลมแหลมที่ไหนทำที่ไหน
มันต้องหาอะไรทำได้เลยกัดได้เลยลูก
มามี่ซื้อไอติมมาให้แกมยัง
ยังลูกเดี๋ยวแต้มตื่นก่อน
เอ๊ะใช่ไอติม ดีไหมน่ะไม่ใช่
กินนะจะได้นอน
เบลกลับไปแล้ว
อืม
ก็แต่ไส้กรอกมาอย่างเดียว
อืม
มันไม่มีข้าว เนี่ยแกจะกัดตรงไหน
อืม
แต่แล้วกลับไปแล้ว
อืม
ฮะมันกลับตรงไหนแล้วกลับไปแล้ว ไอ้ไม่อยากดูนี่